ครับ หลายคนคงจะมีความสุข ในการ รับชมวอลเลย์บอลซึ่ง ทีมชาติไทยของเราสามารถ เอาชนะทีม โดมินิกันได้ครับ โด่งดังไปทั่วโลก ทีนี้เรามาทำความรู้จัก ประเทศโดมินิกันจักหน่อยว่า เอ๊ะเขา เจ้ามี สาวสวยรูปร่างที่สวยงาม เป็นนักวอลเลย์บอลที่มาแข่งกับทีมไทยนี่ ประเทศเพิ่นอยู่บ่อนใดเนาะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันจักหน่อย ก่อนอื่นต้องอ่า รู้ก่อนก็คือว่าประเทศโดมินิกันนี่ เป็นประเทศหนึ่งที่ ตั้งอยู่ในแถบ ทะเลแคริบเบียน ซึ่งมีทั้งประเทศที่อยู่เทิงเกาะ มีประเทศที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ อ่า กลุ่มประเทศแคริบเบียนหรือว่าเขตแคริบเบียนนี่อยู่ทางตะวันออก เฉียงใต้ของประเทศเม็กซิโก แล้วก็อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวเนซุเอลา มีรัฐ หรือประเทศในการอ่า ปกครองอยู่นี่ ยี่สิบห้ารัฐ ซึ่งในยี่สิบห้ารัฐก็มีทั้งรัฐที่เป็นอิสระ หรือเป็นประเทศโดยสมบูรณ์แล้วก็ มีรัฐซึ่งอยู่ในอารักขาของประเทศอื่น ถึงยี่สิบห้าประเทศแล้วเนาะ แล้ว ประเทศโดมินิกัน อยู่อยู่เกาะใดในหมู่เกาะแคริบเบียน หมู่เกาะที่ประเทศโดมินิกันตั้งอยู่นี่ชื่อว่าเกาะเอสปันโยลาหรือว่า ลาเอสปันโยลา เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากเกาะคิวบา มีความยาวโดยประมาณก็ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ความกว้างก็สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่รวมทั้งเบิดนี่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร อ่า เทิงเกาะเอสปันโยลาเนี่ยจะมีประเทศอยู่เพียงสองประเทศเท่านั้น คือ ประเทศเฮติกับประเทศโดมินิกันนี่ละที่เรากำลังสิเว้าถึงกัน อ่า ในสองประเทศนี้มีพลเมืองเกือบจะเท่าๆกันคือประมาณ ประเทศละแปดล้านคน รวมกันแล้วก็สิอยู่ประมาณสิบหก สิบเจ็ดล้าน อากาศเพิ่นเป็นจั่งใดก็ ถือว่าเป็นอากาศแบบฝนเขตร้อน คล้ายๆประเทศไทยนะมั้ง อ่า คนยุโรปคนแรกที่ไปรู้จักเกาะเอสปันโยลาก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัส เพิ่นไปพ้อในวันที่ห้าธันวาคม คริสตศักราชก็ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ประเทศโดมินิกันนี่มีประวัติความเป็นมาจั่งใด เล่าให้ฟังจักหน่อยเนาะ หลังจากที่โดมินิกันนี่ได้ประกาศแยกตัวเป็นอิสระจากสเปนได้เพียง เก้าสัปดาห์ ก็ถือประเทศเฮตินะครับ ซึ่งอยู่ติดกันนี่ ผนวก เอา ฝั่งโดมินิกันนี่ มาเป็นของเจ้าของ เพราะเหตุว่าในขณะนั้นสเปนนี่ถูก เอ่อ นโปเลียนนี่ยึดไปครอบครองอยู่เนาะ หมายความว่าสเปนก็บ่เป็นอิสระ โดมินิกันนี่อยู่ภายภายใต้การปกครองของเฮติถึง ยี่สิบสอง ปี พอ ถึง ยี่สิบสอง ปีก็ได้เฮ็ดสงครามแยกตัวออกจาก เฮติ โดมินิกันจึงได้เป็นประเทศเอกราช แต่อยู่ได้ เกือบจะ ยี่สิบ ปี สเปนก็เข้ามาปกครอง โดมินิกันอีก ถึง ห้า ปี เสร็จแล้ว สเปนก็จึงได้ทำการประกาศเอกราชให้ DOMINICAN โดมินิกันจึงได้เป็นประเทศ ในหมู่เกาะเอสปันโยลา ประเทศหนึ่งมาตั้งแต่นั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ อ่า สาธารณรัฐ โดมินิกัน หรือว่า ประเทศซึ่งเป็นเจ้าของนักวอลเลย์บอลที่แข่งขันกับประเทศไทย นะแล้วก็เราสามารถเอาชนะเพิ่นได้ก็เลยรวบรวม เรื่องราวประวัติของประเทศมาเล่าสู่กันฟังนะ ต่อไปก็เลย หาภาพงามๆเกี่ยวกับประเทศโดมินิกันมาให้เบิ่ง เชิญทุกท่านรับชม รับฟัง ดนตรีม่วนๆไปพร้อมกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ